สวัสดีชาว SJ88 Studio ทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาพบกับวิธีรับมือลูกค้าเรื่องมาก หรือลูกค้าที่แบบว่าไม่พอใจในผลิตภัณฑ์ของเรา เราจะมีวิธีรับมือกับลูกค้าประเภทนั้นอย่างไร ก็ ห้ามพลาดรับชมเด็ดขาดเพราะท่านขายของออนไลน์ ท่านจะต้องสักวันหนึ่งท่านจะต้องเจอลูกค้าประมาณนี้แน่นอน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งบ้าบอคอแตกอะไรด้วยนะครับ เอาลูกค้าคนแรก ลูกค้าคนแรกหรือเคสแรก ไอ้ลูกค้าคนนี้เนี่ยนะมันเป็นลูกค้าคนแรกๆของผมด้วยนะคือสมัยผมขายของใหม่ๆอ่ะ ตอนนั้น มันแบบต่อราคาเหี้ยมากเลยคือ ผมตั้งไว้300กว่ามันต่อเหลือ260กว่า ผมก็ยังเอาเพราะว่ายังได้กำไร269มั้งไอ้แค่แม่งต้นทุนกูอันละ90 92 18คือกำไรหลักสิบอะแต่ผมก็เอาเพราะว่าดีกว่าขายไม่ได้ คือต่อราคาผมก็ไม่ได้อะไรหรอกเพราะว่า ถ้าเกิดมันต่อผมก็ให้ก็ต่อราคาไปขายแบบราคาแม่งโคตรพิเศษไปเลย ได้สินค้าไป2ชิ้น สายไปสักอาทิตย์หนึ่ง บอกว่าของกูพังอ้าวไอ้เหี้ย ของกูพังมีปัญหาอย่างงู้นอย่างนี้ กูก็อ๋อเอาของพังก็ให้ถ่ายคลิปมาให้ดูหน่อย ให้ถ่ายคลิปมาให้ดูหน่อยมันก็บอกเนี่ยพัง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  แบบโทรคือพังไม่ได้ทักแชทธรรมดาโทรมาเช้าโทรมาเย็นจนกูรำคาญต้องส่งอันใหม่ให้ ส่งอันใหม่ให้ไปโดยไม่คิดค่าส่ง ส่งอันใหม่ให้ไปก็หายไปสักพัก หายไปสักพัก สักพักบอกอันใหม่ที่กูส่งไปพังอีกแล้วไอ้เหี้ย ของกูแม่งบอบบางอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ส่งไป3พัง2กูก็รำคาญแล้วไอ้สัตว์ กูส่งไปอีกกูขาดทุนกูก็รำคาญกูก็ บอกว่าพี่ส่งอันเก่ากลับคืนมาเลยนะอันไหนพังความจริงอ่ะกูบอกให้มันส่ง3อันมาด้วยนะ กูว่าพี่ในเมื่อสินค้ามันเหี้ยมันกากมันไม่ดีคุณบอกว่ามันไม่ดีคุณส่งคืนมาให้หมดเลย3อันเดี๋ยวผมโอนเงินคืน200กว่าบาทให้ไอ้ชิบหาย รำคาญแล้วไอ้เหี้ย แต่ปรากฏว่ามันไงรู้ปะ มันส่งมาแค่2อันไอ้เหี้ย มันส่งกลับมาแค่2อัน คือ มันเอาไป3คือมันจ่ายตังค์แค่2ที่ราคาพิเศษแล้วกูก็ส่ง รวมตัวเคมันก็เอาไป3แล้วมันบอกว่าสินค้าไม่ดีกูก็บอกสินค้าไม่ดีมันก็ส่งกลับมาให้หมดเลยมา เดี๋ยวกูโอนตังคืนให้ไอ้เหี้ย200กว่าบาท แต่มันส่งกลับมาแค่2ส่งกลับมาแค่2แถมตอนส่งกลับแม่งไม่มีกล่องกลับคือขาไปมีกล่องขากลับแม่งไม่มีกล่องไอ้เหี้ยกล่องเอาไปชักว่าวนี่ก็ไม่รู้ไม่มีกล่องไม่ใส่บับเบิ้ลไอ้เหี้ยถ้าสินค้ากูแตกนี่นะกูตบหัวทิ่มแน่ แล้วเป็นไงรู้ปะ ที่มันส่งกลับมาสินค้าที่มันบอกว่าพังอ่ะ ไอ้เหี้ยใช้ได้ปกติ2อันเลยไอ้ควายควายชิบหายเลย คือแบบ กูก็บอกพี่ทำไมไม่ส่งกลับมา3อันนะ เขาบอกอ๋อไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย กูก็บอกอ่ะค่านั้นเท่าไหร่ กูก็บอกว่าค่าส่งเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันก็บอกค่าส่ง40กูก็เดี๋ยวกูคืนตังค่าสินค้าให้อันนึงบวกค่าส่งอะไรเงี้ยเดี๋ยวกลางคืนโอนเงินให้มาแล้วไอ้เหี้ย ทุ่มนึงโทรมา โทรไม่รับ 3 ทุ่มโทรมาเมื่อไหร่จะโอนตังค์ไอ้ชิบหายมึงไม่ให้กูขี้ไม่ให้กูกินข้าวไม่ให้ทำเหี้ยไม่ให้เอาหมาโหดไป เดินเล่นเลยเหรอคือแบบ ไอ้เหี้ยแม่ง กูก็บอกว่าเดี๋ยวโอนให้ไอ้ชิบหาย กูยังไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้บอกอย่างงี้นะแล้วก็สุดท้ายก็โอนตังค์ให้แล้วก็ตัด คือลูกค้าอย่างเงี้ยไม่ควรจะเอามาเป็นลูกค้า ควรจะตัดสัมพันธ์กับมันคิดดูดิแม่งมันเรื่องมากขนาดเนี้ยถ้าเกิดมึงทำตามการค้าต่อไปอะธุรกิจมึงไม่เจริญรุ่งเรืองแน่เพราะว่ามันต้องมาคอยเอาใจมันกับอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไอ้ที่แจ็คหม่าบอกอะ ลูกค้าที่เอาใจยากที่สุด เฮ้ยนกกวักเว้ยนกกวักเว้ย เดินลูกค้าที่เอาใจยากที่สุดคือลูกค้า คนจนคือไม่ได้ดูถูกหรือไม่ได้ดูถูกฐานะหรืออะไรนะ ลูกค้าคนจนอะเอาใจยากสุดแล้วกูมาขายของแม่งก็จริงว่ะคือคนจนแม่งเรื่องมาก กูไม่รู้ว่าพี่เขาจนป่ะนะแต่แม่งซื้อน้อยซื้อน้อยกูถูก สำหรับไอ้แจ็คหม่ามันบอกว่าอะไรวะคุณแจ็คหม่าบอกว่าลูกค้าคนจนเรื่องมากของกูลูกค้ารายย่อยเรื่องมากอันนี้สัตว์ว่ารายย่อยเพราะว่าซื้อแค่2 ชิ้น แบบเลิกคบว่าไอ้คนเนี้ย ทำไปก็ไม่รุ่ง แล้วก็ พอมาอีกรายนึงล่าสุดเมื่อนี่ มันก็ได้สั่งไอ้นี่สั่งไปกี่อันวะสั่งไป4 อัน สั่งไป4 อันอันเล็กอันเล็ก4 อัน300 กว่าบาท ได้รับสินค้าไปแล้วแล้วก็ใช้ไปได้สัก 3-4 วัน เอ๊ะอาทิตย์นึงใช้ได้ประมาณอาทิตย์นึง ก็บอกว่าพี่ครับ ซื้อมา4ตายไป3อะไรอย่างเงี้ยซื้อมา4ตายไป3อะไรอย่างเงี้ย กูก็ แล้วตอนนั้นกูไม่ได้ตอบไงไอ้เหี้ยมันทักมาตอน 3:20 ซื้อมา4ตามไป3ทำไงดีครับ 3:20 มันทักมา 3 ทุ่มครึ่งมันบอกว่าอ้าวเงียบ ทำไมทำอย่างนี้ครับเอาของไม่มีคุณภาพมันพิมพ์คุณภาพไม่ได้พิมพ์คุณภาพคออุนอหนูคุณแล้วก็ภาพก็พอพานบออ่างบอใบไม้เนี่ยไอ้เหี้ยมันแบบแสดงถึงการศึกษามารยาท อะไรหลายๆอย่างอ่ะเอ้ยเหี้ยมึงพิมพ์ไม่ถูกไม่ได้ไงวะมึงทำไมแบบเป็นเด็กแว้นไงพิมพ์ภาษาอะไรอย่างเงี้ย ของไม่มีคุณภาพคือทักมา10 นาทีกูไม่ตอบ บอกว่านั้นเอาของไม่มีคุณภาพมาขายผมโพสต์ประจานแล้วนะครับอะไรอย่างเงี้ย คือผมต้องบอกอย่างนี้ครับร้านผมเนี่ยเป็นร้านที่แม่งใจดีที่สุดใน38โลกแล้วเพราะว่าอะไรของคุณพังทักแชทมาบอกมาของพังใช้ไม่ได้ ผมก็จะแนะนำป้ายมึงลืมเสียบปลั๊กป่ะไอสัตว์มึงลืมเสียบปลั๊กเปล่า เสียบปลั๊กเสร็จมึงลืมเปิดสวิตช์เปล่า ตอนเปิดสวิตช์รีโมทมึงได้ใส่ถ่านเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะแนะนำไป ซึ่งมีหลายเคสเขาก็อาจจะลืมเสียบปลั๊กเขาก็จะอะไรเขาก็ทำตามคำแนะนำของมันก็ใช้ได้ แต่มีหลายเคสน่ะ มันพังจริง เขาทำตามแล้วมันก็พังจริง แล้วก็มีหลายเคสน่ะ คือไม่ต้องถ่ายวิดีโอมา ผมถามอาการเป็นไงครับ ผมจะถามอาการก่อน อาการเป็นไงครับ หลายเคสน่ะเขาบอกอาการมาผมรู้ว่าไอ้แค่นี้แม่งพูดจริง เห็นปะทำไมเราต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านสินค้า เพราะว่าเราต้องเชี่ยวชาญนะ รู้ว่าอาการพังแม่งมันมีกี่แบบ คือมึงแค่พิมพ์มานี่กูรู้แล้วไอ้เหี้ยพังจริง ไม่ต้องถ่ายรูปไม่ต้องถ่ายวิดีโอ กูส่งอันใหม่ไปให้ แต่ถ้าเกิด มันบอกอาการมางงๆ กูก็บอกว่ารบกวนถ่ายวิดีโอให้หน่อย เปิดให้กูดูดิ เสียบปลั๊กแล้วเปิดให้กูดูดิ รีโมท แล้วก็เปิดตูดรีโมทดิมึงมีถ่านอยู่เปล่า แล้วก็ กดรีโมทตอน ใส่ถ่านดิอะไรอย่างเงี้ย คือประมาณเนี้ย ถ้าเกิดมันพังจริงกูส่งอันใหม่ไปให้ ส่งอันใหม่ไปให้ โดยที่มึงไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม และมีอยู่ท่านึงแลกอันใหม่ไป แล้วอันเก่าทำไงคะ แล้ว เขาถามแล้วทำไงกับอันที่เสียครับ กูก็ส่งไปให้แล้วไอ้เหี้ยยิงปืนไล่กูอีกแล้ว ก็ส่งอันใหม่ไปให้แล้ว ไม่ใช่ค่ะหมายถึงอันที่เสียกูก็บอกก็นั่นแหละเอาไปเถอะยกให้อะไรอย่างเงี้ย คือร้านผมอะ ถ้าเสีย ส่งอันใหม่ให้ โดยที่อันเก่าไม่ต้องคืนตังค์ แต่ไอ้เหี้ยนี่แม่งเรื่องมาก รู้ว่าผมรับมือกับไอ้นี่ยังไง วิธีรับมือของผมนะคือแบบผมให้ถ่ายวิดีโอมาแม่งก็ถ่ายรูป แล้วก็แบบอธิบาย2ตัวแรกเสีย4วันแรก ไอ้ตัวที่3เสียวันที่7อะไรเงี้ยกูก็ กูตัดสำคัญเลย กูบอกพี่รบกวนส่งกลับด้วย กูให้ที่อยู่กลับไปเลย ส่งกลับ รบกวนส่งกลับคืนมาที่อยู่ผมด้วยครับ เดี๋ยวผมโอนเงินคืนให้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมโอนเงินคืนให้ส่งกลับมาด้วย ก่อนกลับรบกวนพี่ทำตำหนิไว้ที่สินค้าด้วย เอาลิปคงลิปควิดเอาส้นตีนอะไรเขียนไว้ก็ได้ที่สินค้าพี่ และผมเงื่อนไขการส่งกลับคืน คือส่งกลับคืนมา ถ้าสินค้าคุณพังจริง กูเปลี่ยนตัวใหม่ให้ โดยไม่ต้องเปลี่ยนให้แม่ง3ตัวเลยส่งไปให้ฟรีเลย3ตัว โดยไม่คิดตังค์เพิ่ม แต่ถ้าเกิดมึงส่งกลับมาไอ้ที่มึงทำตำหนิมา แล้วถ้าเกิดกูเปิดติดนี่นะ กูไม่คืนตังค์ ถ้ามึงอยากได้ไอ้3ตัวนั้นคืน ต้องออกค่าส่งเอง ให้กูส่งกลับไปใหม่ ไม่งั้นกูขอยึดไอ้3ตัวนั้นไว้ มีเงื่อนไขอย่างนี้ เพราะว่า มันลูกค้ามันกลัวมันจะแบบไอ้เหี้ยสินค้ากูพังจริงปะวะ สินค้ากูพังจริงปะวะ กูลืมเสียบปลั๊กปะวะ มันจะเกิดความตระหนักว่าพังขึ้น พังจริงหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดเราบอกว่าเสียเปลี่ยนตัวใหม่ใน7วันบางครั้งแม่งไอ้เหี้ยลืมเสียบปลั๊กลืมกดสวิตช์ว่าของกูพังแม่งจะเอาตัวใหม่อย่างเดียว มันต้องแบบบางคนมันเรื่องมาก ผมบอกว่าเสียเปลี่ยนตัวใหม่ใน7วันเฉยๆแต่ถ้าเกิดมาเคลมผมก็ไม่ต้องส่งตัวเก่าคืน แล้ว มานี่แล้ว เร็ว มา มันก็แบบไอ้เหี้ยพังจริงปะวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วสักพักมันก็ผมก็ตั้งบอกเงื่อนไขที่ค่อนข้างเรื่องมากมันก็บอกว่าเสียเวลาอะไรอย่างเงี้ย เสียเวลาครับอะไรอย่างเงี้ยกูก็บอกผมก็เสียเวลากับพี่นี่แหละมีการแล้วมันก็บอกกลับมาว่าอ้าวพี่ทำไมพูดอย่างนี้ ผมซื้อมานะครับผมไม่ได้ขอมากูก็บอกเอาผมก็คืนตังค์เนี่ยผมก็จะคืนตังค์ให้เนี่ยจะได้ไม่ต้องซื้อ ก็จะได้จบกันไป มีการเอาพี่ก็พูดดีๆกับผมก็ได้กูก็แคปไอ้ตอนแรกเลยแล้วที่พี่พูดกับผมว่ามันดีเหรอ10ทักมา10 นาทีแม่งจะประจานอย่างนี้เขาเรียกว่าคนดีพูดกันเหรอ ผมก็มีธุระอย่างอื่นมั่งแล้วกูก็แคปเนี่ยกูส่งแม่งวันเดือนละพันออเดอร์ยอดกูหลักแสนหาว่าของกูไม่มีคุณภาพกูด่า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 ไปสุดท้ายมันก็ครับครับเดี๋ยวผมส่งคืนมาให้ อะไรอย่างเงี้ยแล้วที่สำคัญมันไม่มีบัญชีกูก็บอกว่าเอองั้นมึงส่งไอ้3ตัวนั้นคืนมาแล้วถ้าเกิดมันพังทั้ง3ตัวกูจะส่งกลับไป4ตัวเลยเพราะว่า ค่าส่งที่มันส่งกลับมาหากูอ่ะกูต้องโอนให้มันแต่มัน คลิปหมดคือค่าส่งที่มันส่งกลับมาหากูอ่ะกูต้องโอนตังไปให้มันแต่มันไม่มีบัญชีหรือยังไงไม่รู้อ่ะเออมันบอกไม่มีบัญชีกูก็จะ เอาเงินค่าส่งอ่ะไปเป็นเปลี่ยนเป็นค่าของแล้วก็ส่งไปให้มันเออส่งไปให้มันแทนประมาณว่ามันส่งกลับมา3ชิ้นถ้าเกิดมันเสียทั้ง3ชิ้นกูก็ส่งกลับไปให้ไป4ชิ้นไอ้ชิ้นที่4อ่ะเป็นค่าส่งอะไรอย่างเงี้ย และสุดท้ายก็ไม่รู้ว่ามันอะไรวะไม่รู้ว่ามัน ไอ้เหี้ยหน้ากูดำย้อนแสงไม่รู้ว่ามันส่งกลับมาป่ะนะเอออย่างนี้เนี่ยลูกค้าคนที่เรื่องมากอ่ะ คือลูกค้าคนที่ไม่มีตังค์อันนี้เรื่องจริงเลยไอ้กูจะถอยทำไมวะ นี่หมาไปเดินเล่นลูกค้าคนที่ไม่มีตังค์หรือลูกค้ารายย่อยเรื่องมากสุดเอายกตัวอย่าง ทำไมเป็นอย่างนั้นเราต้องสังเกตอ่ะอันนี้ผมวิเคราะห์นะสังเกตจากพฤติกรรมคือลูกค้าที่รายย่อยหรือแบบคนจนหรือแบบคนแบบไม่ขยันหาความรู้เนี่ยนะ เขาต้องการอะไรที่แบบว่า สำเร็จ สำเร็จแล้ว perfect อ่ะคือสินค้ามึงนี่ต้องแบบ ไอ้แค่สินค้าหลักร้อยมึงจะ perfect หลักหมื่นเหรอวะ แล้วเหมือนอีกคลิปนึงอ่ะผมแชร์ประสบการณ์ไอ้แนะนำวิธีหาเงินวันละพันอะไรอย่างเงี้ย คือไอ้ท่านที่ติดตาม channel ของผมอยู่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็เข้ามาเขาบอกว่าโอ้สุดเขาก็บอกขอบคุณครับที่แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยคือวิธีหาเงินวันละพันนะมันเป็นแนวคิดมันเป็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีท่านนึงบอกว่า พี่ผมอุตส่าห์เข้ามาตามหัวข้อพี่ไม่เห็นพูดเกี่ยวกับหัวข้อเลยแบบอะไรวะแล้วที่กูพูดนั่นไปคืออะไรคือเขาต้องการอะไรที่แบบว่าเฮ้ยหาเงินวันละพันนะหนึ่งมึงต้องไปขายไอ้นู่นโดยที่มึงต้องไปรับของซื้อมาจากนั้นก็มาขายอะไรอย่างเงี้ยคือเขาต้องการแบบว่าอะไรที่มันเป็นสำเร็จ perfect เขียนเป็นบทความ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอะไรที่กูบอกให้เลยนะ อะไรที่เขียนเป็นบทความอ่ะมึงมันจะออกแนวโม้กับเวอร์เวอร์อย่างมีบทความหนึ่งที่บอกว่าลาออกมา ที่นั่นนะกูเกลียดมากเลยในบทความเนี้ย อะไรวะประมาณว่าไอ้ที่อาชีพครูแล้วออกมาขายส้มตำแล้วได้กำไรวันละ 3,000 ยอมมีกิน อะไรวะเขามันเขียนประมาณว่าอะไรวะยอมมีกิน มีกินนี่สำคัญกว่ามีเกียรติอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย คือมันก็บทความประมาณว่ายอมออกมาจากอาชีพครูได้ใส่ชุดข้าราชการหรูๆอะไรอย่างเงี้ยได้ใส่ชุดข้าราชการออกมาขายแบบถอดหัวโขนออกมา ขายส้มตำอะไรอย่างเงี้ย ยอมมีกินดีกว่ามีเกียรติอะไรประมาณเนี้ยประมาณว่าอาชีพครูแม่งไม่มีจะแดกอะไรอย่างเงี้ยก็เงินเดือนน้อยจริงกูมาขายส้มตำดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็มีคอมเมนต์น่าสนใจมากประมาณว่าเฮ้ยมึงเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะว่าทุกอาชีพมันมีเกียรติ เท่ากันคือถ้าเกิดอย่างนั้นน่ะบอกว่า คือไม่รู้ว่าไอ้คนทำหรือคนเขียนบทความมันถ้าเกิดมันยังคิดอย่างเงี้ยแสดงว่ามันยังไม่หลุดอีหลบเดิม มันยังติดหัวโขนอยู่เพราะว่าอะไร มันบอกว่ายอมมีกินดีกว่ามีเกียรติเพราะว่ามาขายส้มตำคือ เหมือนจะไม่มีอะไรแต่ก็รายได้แม่งก็วันละ 3,000 แต่อาชีพครูมีเกียรติ เงินเดือนไม่พอ ซึ่งความจริงอ่ะทุกอาชีพมีเกียรติเท่ากันหมดคือคนกำลังติดลุกจากหัวโขนติดหัวโขนว่าแบบติดกับยศติดกับตำแหน่งอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยทุกอาชีพมีเกียรติเท่ากันหมดไอ้สัตว์ เนี่ยอย่างอาชีพกูเนี่ยแพ็คของโง่ๆก็มีเกียรติเท่ากับอาชีพอื่น แต่คนมันติดภาพแบบสวยๆงามๆไงแบบติดภาพสวยๆงามๆดูดีมีสังคม คือปัจจุบันเป็นกันอย่างนี้เยอะ แล้วตังกันไม่มีก็ว่าติดเป็นอย่างนี้เยอะบางคนนี่นะมีรถขับ ทำงานในหน่วยราชการมีรถขับแต่เอาจริงๆเงินแม่งไม่พอใช้ มันเป็นอย่างนี้แหละแต่ ไม่มีใครเขามาออกมาบอกว่าเฮ้ยกูเงินไม่พอใช้นะแต่ลึกๆแล้วหลายๆคนน่ะ อยู่หน่วยงานราชการเพื่อนผมนะไม่ได้พูดถึงคนอื่นเพื่อนผมอยู่หน่วยงานราชการมีรถขับมีอะไรคือภายนอกดูดีอะแต่ภายในแม่งไม่มีตังค์ใช้ ตังค์แบบ แทบจะไม่พอใช้อะไรอย่างเงี้ย คือคนพวกนี้เขาชอบอะไรที่แบบสำเร็จนะไอ้คนแบบไม่มีตังค์ใช้เหมือนมีบทความอะบทความอีกแล้ว บทความไอ้ ลาออกมาขายวัวเนี่ยลงทุนซื้อวัว10ตัวเลี้ยงผ่านไป1ปีมีลูกเท่านี้ผ่านไป2ปีมีลูกเท่านี้แล้วก็แบ่งขายอดทนหน่อยผ่านไป4ปีเราจะมีลูกวัวขาย เดือนละประมาณ 30,000 ถึง 40,000 บาทปีนึงก็ได้แสน เหมือนจะอาชีพเลี้ยงวัวแต่แม่งดูดีกว่าพนักงานออฟฟิศคือเขียนดูดีมากเลยแต่มึงไม่ได้เขียนคือมึงเขียนคือบทความอย่างเงี้ยมันจะแบบเขียนโลกสวยคือเขียนดูดีว่าแบบไอ้เหี้ยเลี้ยงวัวโง่ๆเอ้ยไม่ได้เลี้ยงวัวเฉยๆอยู่ไล่อยู่นา เป็นแบบแนวคันที่แม่งก็ได้ 30,000 40,000 ดีกว่าพวกพนักงานออฟฟิศไอ้เหี้ยไปเหยียดเขาอีกดีกว่าไปเหยียดพวกพนักงานออฟฟิศแล้ว คนก็แบบคืออีพนักงานออฟฟิศอ่ะมันจะแบบโอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่อยากทำแล้ว เลี้ยงกูไปเลี้ยงวัวดีกว่าส่วนไอ้คนเลี้ยงวัวมันก็บอกว่า บทความมึงเขียนโลกสวยไป เพราะว่าเลี้ยงวัวไม่ได้ง่ายอะไรขนาดนั้น แล้วมันก็ไม่ได้เขียนด้วย มันบอกว่า มันเขียนแค่ว่าเลี้ยงวัว10ตัว แต่วัว10ตัวต้นทุนประมาณ 4-5 แสนไอ้เหี้ย คือมึงจะทำอย่างนั้นได้อะมึงต้องมีเงินครึ่งล้านไปซื้อวัวมา10ตัว มีเงินครึ่งล้านไปซื้อวัวมา10ตัว แล้วก็อดทน อดทนรอ4ปีที่มึงจะแดกอะไรวะ ความยากลำบากอยู่ตรงนี้มึงจะแดกอะไรวะภายใน4ปี ถ้ามึงไม่มีเงินทุนจริงๆอ่ะ แล้วระหว่าง4ปีนั้นวัวมันจะล้มหายตายจากติดลงติดโรคสารพัดอะไรมากก็ไม่รู้ เนี่ย บางคนน่ะชอบความสำเร็จแบบสำเร็จรูป เห็นเขาเลี้ยงวัวเฮียกูไปกู้เงินมามั่งกู้เงินมาสัก500,000เอาบ้านไปจำนองไปซื้อวัวมาซื้อวัวมาแม่งวัวตายเป็นหนี้บ้านไม่เหลือ คือน่ะมันชอบอะไรแบบอะไรที่แบบเขียนแล้วดูดีอะอย่างผมยอมรับเลยไอ้เฮียกูเขียนแล้วไม่ดูดีกูบ่นกูเยอะอะไร แต่ ผมเชื่อถ้าเกิดท่านเอาอะไรที่เอาสาระที่ผมมีแฝงไว้ ถึงแม้จะเล็กน้อยเอาไปปรับใช้มันเป็นประโยชน์กับชีวิตแน่นอน แล้วก็มีอีกคอมเมนต์นึงบอกว่ามาฟังมีแต่น้ำเฮียก็มีแต่น้ำคือเนี่ยนะมันมีแต่น้ำก็จริงแต่มันมีแบบ เนื้อแซลมอนพรีเมียม มึงเลือกเอา มึงจะให้กูมีแต่น้ำแต่ข้างล่างๆนี่นะเกิดมึงซ้อนดีๆมีเนื้อแซลมอนพรีเมียมกับมีแต่เนื้อมีกับเนื้อเป็นเนื้อที่แม่งเนื้อเสียมึงเอาอะไรล่ะเนื้อเสียเต็มจานกับมีแต่น้ำแล้วก็มีเนื้อแซลมอนพรีเมียมที่รสชาติโคตรอร่อยอยู่มึงก็ต้องซ้อนเอาเองไอ้เหี้ย อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณเนี้ยคือ คนที่แม่งเรื่องมากอ่ะคือคนรายย่อยลูกค้ารายย่อยเหมือนอย่างที่แจ็คมาบอกอ่ะคนจนแม่งเรื่องมากเพราะว่าลูกค้ารายใหญ่อ่ะลูกค้ารายใหญ่ของผมซื้อไปทีละ10อัน20อันจ่ายกันซื้อละ 2,000 3,000 บางคนโอนเงินมาก่อน 2,000 2-3 รอบ ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งไม่เคยมีปัญหาว่ะกูก็เสียวอยู่ว่าไอ้เหี้ยมันสั่งไปบางคนสั่งไป30อัน30อันไอ้เหี้ยมันจะมีเสียสักอันปะวะกูก็เช็คของ ก็ยังไม่มี feedback ว่ามันเสีย บางคนสั่งไป20อัน2รอบ3รอบก็ยังไม่มีเสียแต่ไอ้คนสั่งไป2อันรอบเดียวเสียกูงงว่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้วิธีรับมือลูกค้าเรื่องมากสวัสดีครับ